เบอร์สองไม่เคยเล่นกับเขา
เมาทุกขวดขวดไหนไม่เมาก็เอาทิ้ง
ผมเล่นหมดเยอะจัด จำไม่ได้เลย
ไม่ได้กินนานละ
ผมใครว่างผมก็เชิญเล่นหมดเลย
ไม่เห็นสักที
เป็นพวกที่ว่าไปทุกที่ เคยเล่นได้เท่าไหร่ก็เคยเล่นไปบ้าง พวกไม่อยู่กับที่ ไปมั่วหมด
ผมใครว่างผมก็ชวน
โอ้ตกตึก
เฮ้ยดีนะพี่กันไม่ลงมาข้างล่างมีโฟด้วย
ตึกเดียว3 คนเลยหนีกันไม่ไหว
ไม่มีคนลงเลยเนี่ยนึกว่าจะมีแบบไม่เดือดมากเผื่อว่า
ปิกาโดดีรอบ
คนไม่ค่อยไปนี่ไม่มีเลยนะ
อยากเดือดปิกาโด ยังคิงสนามมวยสนุกกว่า
เที่ยวนึกว่าจะมีสักที่
หาหมวกสองกระเป๋าได้แป๊บนึงค่อยไปพี่รอก่อน
ที่หนึ่งอ่ะ
กี่ตัว
ตีหนึ่งพี่ตีหนึ่งเพื่อนหนึ่งตี
มันจอดตรงไหนเราไปจอดตรงไหนได้เนี่ย
ไม่ว่า
Watch out!
เราเล่นตรงไหนได้วะบูม
ไม่รู้พี่ผมยังไม่เห็นตัวเลย
มันอยู่ในบ้านคนรวยเหรอ
ก็ยังไม่ดีเล่นกลับบ้านได้หรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มันอยู่ตรง
อยู่ข้างตรงแถวลงรถเทอร์มินอล
อ๋อนู่น
ได้ยินแล้ว
ตรงเขาฝั่งนู้น ในบ้านไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
มีรั้วข้างนอก
แค่
Marked a location.
มีรถนอกตรงแถวไอ้เนี่ย ตามไทยฟูข้างหลัง
เฮ้ยพี่ในบ้านนี้
Marked a location.
เข้าบ้านไปแล้ว
เจอเลย
ไอ้ขวามีบูมบูมบูมขวามีบูม
ได้ยินแล้วพี่อยู่ในบ้านไม่อยู่ในบ้านพี่
ในบ้านกระโดดออกมาฝั่งซ้ายแล้ว
มีตรงนี้มี
Marked a location.
บูมเอาฝั่งนี้ก่อนไปเฮ้ยไม่ใช่มันมีตัวค้ำอย่าออกไปข้างนอกนะมีตัวค้ำไกล
บ้านนี้บ้านนี้ มันวิ่งมาช้าอยู่บ้านนี้
Marked a location.
โดดมาแล้วโดดมาแล้ว
ช่วยเพื่อนดีกว่าพี่
ชั้นสองชั้นสอง
มีตัวค้ำไกลอยู่นะ
ไหว
เราไปหาฝั่งนู้นดีกว่าปะมีตัวค้ำไกลเราเล่นขวาไม่ได้บูม
ไหวอยู่
เฮ้ยตัวใกล้มาบูมนี่ใกล้ๆเนี่ยบูมตรงนี้มา
Watch out!
มีระเบิดไหม
มีอยู่พี่
อุ้ยข้างหลัง
ได้แล้ว
เฮ้ยนี่ไงบูมป้อมยาม อุ้ยเพื่อนโดน
Marked a location.
ไม่อย่าปล่อยเลย
บนหลังคาบนหลังคา
มีตัวนั่งอยู่ข้างนอกนี่หว่า
หลังคาโผล่บูม ตามแม่งเลยมึงลากเหรอ
กระสุนหมดก่อน ผมปั๊มยาอยู่นะพี่ใจเย็นนะเพื่อน
โอ้โหเพื่อนตายเลย
ทีนี้มันเคาะอยู่ไหนวะ
นู่นเพื่อนมันอยู่
ขอหัวเม็ดนึงนี่ไงโดนหัว นี่โดนหัวไปแล้ว อุ้ยยิงขานะพี่
เฮ้ยมีตัวมา
เสียงใครครับ
ตรงไหนพี่กันมาร์คหน่อย
รอยเท้าอยู่ไหนวะ ไอตัวนั้นตายยังตัวบนหลังคานี่ไง เดี๋ยวตัวค้ำตัวเดียว
นี่ ลากตัวนี้หน่อย
Watch out!
ตัวค้ำโดนหัวโดนหัวกับตัวไปอย่างนั้นแล้ว นี่ไง
ไม่มีสโคปเลยเหรอ
ชุบหน่อยชุบหน่อย
อย่างพี่
มันกำลังชุบเพื่อนไงวิ่งเข้าไปเมื่อกี้
เอ้าใหญ่เลย
ยิงไอ้ตัวนี้ ล้มพอดี
บูมอย่าเพิ่งลวงนะพี่ไม่มีสโคปสเปรมเลยวะ
ไอโฟโลนะ
ผมมีแต่ red dot เอา M24 ยิงมันอยู่เลย
ก็ผมมีอยู่อะตัวผมมีคูณสี่อยู่อะ
แล้วมองไม่เคยเห็นตัวด้วยต้องมาเพ่งเอาจะเสียมั้ง
ไหนวะ
เดี๋ยวหาโคบเล่นก่อน
ผมเซ็งเลยโดนตัวหลังคาต่อย ได้ยินแต่เสียง
ขับรถชนมันเลยตัวเดียวเอง ศพพวกที่ไหนวะ
ไปแล้วพี่
มันต้องกู้เลย
เงียบไปแล้ว มีสโคปเหลือไหมพี่กันขอมั่ง
คูณ3อะเอาไหม
เอาพี่เอาไว้สเปรย์
ตัวใกล้อยู่ไหนตัวใกล้นอกยัง
ตัวไกลมันหนีไปแล้ว
ยังไม่ตายไปแล้ว
โอ้ยังไม่หนีด้วย
อยู่หลังเขา
นั่นแน่ยิงกวนตีนด้วย
เอาสามชาเธอ
เนี่ยทิ้งแล้วคูณ3
คูสี่ที่ศพเพื่อนพี่เก็บแล้วใช่ไหม
เก็บแล้วพี่มาเปลี่ยนเป็นคูณ4ไง
โอ้ยังไม่ ไปทิ้งโหด
คลิปส่งไหม
ไม่มีพี่ผม
ไม่ได้ยิงเลยติดไอโฟไม่ได้ยิงเลย
ไม่สูงไว้ <laughs>
เออเจอต่อยหลังคาต่อย
มันอยู่ตรงไหนวะ
นู่นอยู่ไกลนู่นเลยพี่แถวๆทางไปโกดัง
เอารถปะ
คูณสามได้อยู่พี่
มาดู ยิงหน่อยแล้วยิงสู้หน่อย เล่นตรงนี้แหละ เดิน 3-1มึงยังจะรอดอยู่เหรอมา โอ้โหยิงกูเต็มๆเลยแต่กูไม่ได้คิว
ผม
ไอ้กูหนกพี่
ยิงโดน
โอ้โหอุตส่าห์กูทิ้งคูณสี่เลย เพื่อนกูจะเก็บกู
ไม่ทันเฉินหลอกไม่ทันเฉินหลอก
โอ้โห ดูมันดำดิกระเป๋าเหี้ยเต็มวะโอ้เก็บไม่ทันเลยกระดาษมาก่อนแล้วแหละ
เฮ้ยแต่ว่าพี่การยิงโดน
ว้าย
Watch out!
อุ้ย
เล่นตรงนี้ได้เหี้ย
เฮ้ยเข้าหลังพี่เฮ้ยพี่การหลังมันไม่เห็น
ได้ยินเสียงรถแล้วมันได้ยินเสียงรถแล้ว ลากให้ สังกะสีนะสังกะสีค้ำอยู่ไกล สังกะสีตรงนี้
Watch out!
มันชาร์จกันว่ะ หมดที่หนึ่ง
ไม่ช้ากันอยู่เลย
แจมเลย
อย่าเพิ่งเพื่อนมันยังมีอีก
เอาเพื่อนอุ้ยอุ้ย
ตามเลย
มีอีกตรงนี้ ระเบิดไประเบิดไป เดี๋ยวใจเย็นนะพวก
ไม่น่าแลบเอาเลยนะเมื่อกี้
บุมระวังระเบิดนะ
ยิง
ระวังตัวค้ำด้วย โดนมันไหมบุม
ตัวค้ำดาว
อืม
ตัวใกล้ตายยัง
เดี๋ยวตรงๆนะยัง
โอ้ยหลังหลังหลัง
หลังมาบุยเหี้ย
หลังเข้าหลังเข้า
โอ้ยเจ็บมากหัวแตกเลย โอ้ต้องไปเก็บหลังก่อนวะ
หลังมาอีก
พี่ต้องไปเก็บหลังก่อนเล่นกันนะค้ำให้พี่ด้วย มองให้พี่คนหนึ่งค้ำให้พี่คนหนึ่งพี่ไปเก็บต้องไปเก็บหลังก่อน ทำไว้ทำไว้
หมดตรงนี้หมด
หมดแล้วเหรอ
ใช่ตรงนี้หมดแต่ว่าหลังยังไม่หมด
เนี่ย
Watch out!
จัดหน่อยแล้วอุ้ย MK
แล้วสวย ผมโดนหัวไปนัดหนึ่งกับตัวสองนัดถ้าพี่ยิงไม่น็อกผมไม่รู้พูดไงนะพี่กัน
MK อะดิ
อืม
ข้างในหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วพี่หมดแล้ว รถพี่
Marked a location.
ซ้าย จอดยิงได้
ไหน
รอมันขึ้นมา
ที่มาละ
โอ้โหจะดาวอยู่แล้วพี่การ
โอ้ยร้องร้อง
โอ้พี่
รวบสอง
โอ้ร้อง
เมาคนเดียวอีกแล้ว
เมื่อกี้หัวพี่บอลหัวสองเน้นๆน่ะพี่ โอ้พี่การเกินไป
ร้องเลยอะ
ยิงตัวพี่ไม่ได้ยิงเยอะ
รถระเบิดเลย
นี่ไงแต่ในนัดเดียวให้เอา MK ไปเล่นไหม
ผมได้ AW พี่เอาเลย
เอาข้างหน้าเลย
เราจะไปเขาได้ไหมเนี่ย
Watch out!
เราจะไปเขาหน้าได้ไหมเนี่ยรถเราจะแตกก่อนไหม
เขาตายเลยพี่กัน
เก็บ airdrop ข้างหลัง
อย่าคว่ำนะเว้ย เล่นเข่าสูงข้างหน้าแหละ จอดรถไว้ตรงเนี้ย
เปิดอยู่นะ เปิดหลายที่อยู่นะพี่
อุ้ยนู่นนู่นนู่นยิงแม่ยิงแม่ไอ้ดับยิงแม่
Watch out! Watch out!
ต้องดิพี่ใจเย็นดิรอขึ้นข้างบนก่อน
บั๊กหรือเปล่าไม่รู้นะยิงพร้อมกันก็ได้ ไอตัวชุดพรางอ่ะ
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมัน
มันยังไม่เห็น
เหมือนกัน
โดนหัวน็อกน็อกน็อก
เอ้าไม่โดนตัวพี่
เหี้ยโดน ไอ้อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งกำลังชุบเพื่อน ซ้ำเลยลาก ทางตาย
ว่าแล้ว
เฮ้ยข้างหลังมา
หลังเข้า
ว่าแล้ว
คานลงมาคานลงมา
ว่าแล้วพี่กัน smoke smoke smoke
อย่าคานอย่าคานอย่าคานคานหาสโมกอย่างเดียวเลย คานหาสโมก
แม่นกูสมกเล่นอย่างเดียวอะ
แม่น
ผมบอกแล้วมันเล่นไม่ได้พี่มันเปิดหลายมุม
ต้องเอาต้องมุมอะ
ต้องออกไม่ใช่เอาทั้งมุมตอนนี้พอผมปั๊มยาเสร็จต้องออกเลย
รอวงรอวงรอวงดิด
ออกเรื่อยๆก่อนพี่อันตรายขนาดนี้จะอยู่เยอะ
มันขับรถขับรถ รถจะระเบิด รถจะระเบิดแล้ว ยิงช่วยหน่อยแล้วยิงช่วยหน่อยรถจะระเบิดกลางทุ่งกลางทุ่งแล้ว รถจะระเบิดแล้ว ตายประเด็น
เดี๋ยวผมดูหลังไว้ให้อยู่
หลังไม่โผล่มาเลย อ๋อมีอยู่ โดนไปสามนัดเอง
ไหนวะ เราเดินดีกว่าวะไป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 เร็วๆเดินสายแล้ว เฮ้ยมีรถขึ้นมาอีกรถกระบะข้างหน้า
Watch out!
เข้าบ้านหรือเปล่าไม่รู้
ตรงไหนตรงไหน
บ้านซ้ายข้างล่างอ่ะนู่น
โอเค
ปุ๊บขวาบักกี้มา
บักกี้มาบักกี้มา บักกี้ระเบิดเหรอ
โอ้โหมันลงเนินต่ำยิงไม่ได้นั่นยิงฟรี
ตาย
โอ้ไม่ได้
โอ้โหโอ้โหคิม
อุ้ยหลายตัวเลย โอ้ยไม่ตายสักตัว
เนินบัก
ตรงปลาแม่งที่เล่นยากมากว่ะ จะอยู่ในวงก็ไม่อยู่อะ
โหไอตัวนี้
โล่งจัดอะ เป็นหลุมเล่นยากอะ
เฮ้ยมีที่เล่นเลย
ต้องไปเล่นกับเบอร์หนึ่งอ่ะ
โอ้โหบักเขาได้หัวเต็มเต็มเลยนัดเนี้ย
เล่นไม่ได้ตรงนี้
เมื่อกี้มันมีมินิพร้อมอยู่แถวแถวเมืองข้างล่างอ่ะนี่ไงขวาไม่ใช่มินิ
นั่นไง
มีมินิด้วยนะ จริงอ่ะ
ตรงนี้มี
Marked a location.
ไม่มีตัววิ่งมีตัววิ่งตัววิ่งตัววิ่งมา
เฮ้ยตัวที่วิ่งอ้อมเมื่อกี้ แหละ
Watch out!
ตัวที่วิ่งอ้อมเมื่อกี้นั่นแหละ
ตัววิ่งมา
Watch out!
สัตว์เอ้ยตัวนี้เจาะโอ้ ไอ้ฝั่งนี้มาสองตัว
โอ้
มาดิ
เสียงโลกชิบหายแล้ว
ขึ้นขวาไปตัวหนึ่ง
ข้างหลังตาย
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาชุบเพื่อนแล้ว โอ้ยมีตัวค้ำมันลงมาชุบเพื่อน ตรงสโมกเลยยัดระเบิดไปแล้วตรงสโมกอะ ระวังตัวค้ำด้วยตรงสโมกยัดระเบิดไปเบอร์ตี ตรงสโมกสองตัว ข้างหน้าด้วยเบอร์ตีข้างหน้าด้วยค้ำไม่ได้ว่ะ เจ็บเจ็บเจ็บข้างบนเจ็บเบอร์ตีข้างบนเจ็บมากสวย
สวย
น็อกไปอีกตัวหนึ่งเหลือตัวเดียว
โอ้ แก้ว
ไม่ได้เล่นกันเลย